สวัสดีค่ะทุกท่าน ตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะพามาชมบรรยากาศล่าสุดนะคะ อยู่ที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ แปลงที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือแปลงหมายเลขหนึ่งนะคะ เนื้อที่ เก้าร้อยสี่สิบหก ตารางวาค่ะ เนี่ยค่ะ เสนอขายตารางวาละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่ค่ะ ใกล้กับขนส่งเขตพื้นที่สี่นะคะ ใกล้แหล่งความเจริญมากมายนะคะ ใกล้สยามเอาท์เลทนะคะ อยู่ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ หนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ที่ดินเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่ดินในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ แปลงที่หนึ่ง เนื้อที่สองไร่หนึ่งงาน สี่สิบหก ตารางวานะคะ หรือ เก้าร้อยสี่สิบหก ตารางวานั่นเองนะคะ อยู่ติดถนนนะคะ ถนนคอนกรีตกว้างมากๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อที่ก็กว้างมากๆจริงๆค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ดินเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศสดๆหน้าแปลงค่ะ เราถ่ายมาให้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะ สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะคะ ที่ดินหน้ากว้างมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ หญ้าก็จะขึ้นสูงนิดนึงค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะใช้ประโยชน์ตัดแต่งอีกนิดหน่อยหรือจะถมเพิ่มนะคะ ถ้าซื้อสดโฉนดเราก็พร้อมโอนนะคะ เนี่ยค่ะ โฉนดพร้อมโอนทุกวันนะคะ สนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ